สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับเราสองคนแล้วครับใน Nine Entertain ครับ วันนี้อยู่กับพระโตแล้วก็พี่แป๋วนะครับ ทั้งบันเทิงไทยและต่างประเทศให้คุณได้ดูก่อน รู้ก่อนที่นี่ที่เดียวครับ
อ่าฮะ งั้นเริ่มกันเลยเนาะ
ดีเลยครับ
นี่ก็เข้าซัมเมอร์หน้าร้อนกันแล้วนะคะสาวๆ
อือฮึ
และเหล่าเก้งกวางก็เลยมีความหวัง
อ๋อว่าไง
คาดหวังกันว่ามาริโอเนี่ยจะมีการสลัดผ้าโชว์ซิกแพคมั้งหรือเปล่า
ถึงจะเคยอวดบั้นท้ายให้ได้ฮือฮาในหนังอีโรติกดราม่าจันดารามาแล้ว แต่พระเอกพันล้านมาริโอเมาเลอร์ที่มาโพสท่าสุดเท่ประเดิมถ่ายปกนิตยสารหัวนอกไนล่อนกาย ฉบับปฐมฤกษ์กลับ say no ให้เก้งกวางเสียดายว่าไม่ยอมถ่ายแบบชุดว่ายน้ำรับซัมเมอร์นี้เด็ดขาดค่ะ
ไม่ได้ห่วงลุคครับ ก็แค่ว่า ผมไม่ได้ถ่ายเป็นแนวแบบว่ากางเกงว่ายน้ำครับ ส่วนใหญ่ผมใส่ก็จะเป็นขาสั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ห่วงของอะไรนะฮะแต่ว่าแค่ว่าไม่ไม่ไม่ใส่ครับ ไม่ได้เขินครับ แต่ว่า อืม ไม่รู้ครับไม่ผมไม่ได้ไปทางด้านนี้เฉยๆครับ
เซ็กซี่ของโอนี่ได้มากสุดแค่ไหน
เซ็กซี่โอเต็มที่ก็ถอดเสื้อครับ คงจะไม่ถึงกางเกงในครับ
แม้จะอดเห็นหุ่นล่ำๆของหนุ่มโอ แต่ปีนี้แฟนๆ จะได้เห็นหน้าหล่อๆ ใสๆ ของเขา ทั้งจอเงินแล้วก็จอแก้วแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอน เพราะนอกจากกำลังถ่ายละครพร้อมกัน สอง เรื่อง ยังมีค่ายหนังไทยและอินโดนีเซียกับสิงคโปร์ยื่นบทดีๆ มาให้พิจารณาอีกด้วย แต่ถึงจะเนื้อหอมขนาดนี้ หนุ่มโอก็ยังถ่อมตัว ไม่คิดว่าตนประสบความสำเร็จด้านการแสดงแล้ว เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ค่ะ
ไม่ครับ ผมว่าการแสดงไม่มีคำว่าสิ้นสุดครับ มันก็เล่นไปเรื่อยๆครับ มันก็มีบทใหม่มีอะไรที่ท้าทายเราเรื่อยๆไม่เหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนอาชีพอื่นที่แบบว่า อาจจะถึงจุดนี้อาจจะสุดแล้วอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็มันมันมีต่อไปเรื่อยๆครับ เป้าหมายในวงการผมก็เนี่ยครับ ก็ทำงานที่ที่เรารักแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ครับ
ทั้งเก่งทั้งขยันแถมไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนุ่มโอถึงได้ครองใจแฟนๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ